มักจะมีคำถามจากเพื่อนๆบ่อยนะคะ ว่าซิงค์หรือสังกะสีเนี่ยมีประโยชน์กับเรายังไง แล้วจริงๆเขาช่วยเรื่องสิวคุมความมันบนผิวเราได้จริงหรือไม่ วันนี้พี่มาไขคำตอบให้ฟังกันค่ะ ซิงค์หรือสังกะสีจะเป็นแร่ธาตุที่มีความจำเป็นต่อร่างกายเรานะคะ โดยเขาจะมีส่วนช่วยในการควบคุมกระบวนการต่างๆ ของร่างกายให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ โดยร่างกายเราเนี่ยไม่สามารถที่จะสร้างซิงค์ขึ้นมาเองได้ ต้องได้รับจากสารอาหารค่ะ ประโยชน์ของซิงค์มีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของเรา อย่างเวลาเราเป็นหวัดเนี่ยซิงค์ก็จะมีส่วนช่วยในเรื่องของการลดความรุนแรงและอาการจากหวัดได้ด้วยเหมือนกันค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ที่มีการระบาดของเชื้อโควิดเนี่ยเพื่อนๆก็เคยได้ยินมาแล้วนะคะ ว่าการรับประทานซิงค์จะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนั่นเองค่ะ ประโยชน์ข้อถัดมาของซิงค์คือเขามีฤทธิ์ต้านการอักเสบสมานแผลนะคะ เพราะฉะนั้นในคนที่มีปัญหาผิวอักเสบในลักษณะของสิวอักเสบหรือเป็นรอยสิวก็สามารถช่วยได้ค่ะ และซิงค์ยังเกี่ยวข้องกับการรักษาสมดุลปริมาณไขมันตามรูขุมขนของเรา เพราะฉะนั้นเขาก็จะช่วยควบคุมความมันบนผิวและลดโอกาสการเกิดสิวอุดตันได้ด้วยค่ะ และยังมีส่วนช่วยในการบำรุงผมและเล็บของเราเนื่องจากว่าตัวซิงค์เป็นแร่ธาตุที่มีความสำคัญในการสังเคราะห์โปรตีน ที่สำคัญยังช่วยควบคุมความมันบนหนังศีรษะลดโอกาสการขาดหลุดร่วงของเส้นผมได้ดีค่ะ และยังมีผลต่อการปรับสมดุลฮอร์โมนเพศชายนะคะ มีการศึกษาพบว่าหลังทานซิงค์แล้วเนี่ยจะช่วยเพิ่มฮอร์โมนเพศชายได้ โดยจะมีผลต่อการเพิ่มจำนวนอสุจิและการเคลื่อนไหวของอสุจิค่ะ ซึ่งนั่นหมายความว่าจะเพิ่มโอกาสการมีบุตรสำหรับผู้ชายที่มีบุตรยากค่ะ จะเห็นได้ว่าซิงค์เนี่ยมีประโยชน์มากมาย และผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดก็มีหลากหลายแบรนด์ให้เราเลือกนะคะ วันนี้จึงอยากมาแนะนำอีกแบรนด์หนึ่งที่เป็นทางเลือกให้กับเพื่อนๆค่ะ นี่เลยค่ะ Medita Zinc นะคะ เขาจะเป็น zinc gluconate ขนาด เจ็ดสิบห้า มิลลิกรัม
สำหรับ zinc gluconate ร่างกายจะสามารถดูดซึมซิงค์ไปใช้ได้อยู่ที่ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์หากต้องการรับประทานเพื่อให้เห็นผลลัพธ์ในเรื่องของการลดสิวคุมความมันแนะนำให้ทานเป็น สอง เม็ดก่อนอาหารช่วงเช้าได้เลยค่ะ ซิงค์จะดูดซึมได้ดีเมื่อรับประทานตอนท้องว่างหรือก่อนอาหารค่ะ แต่หากใครรู้สึกคลื่นไส้อาเจียนผะอืดผะอมแนะนำทานเป็น สอง เม็ดหลังอาหารเช้าได้เช่นกันค่ะ
ใครที่กำลังมองหาซิงค์เพื่อช่วยเรื่องผิวหรือเรื่องสิว รวมถึงเล็บผมระบบภูมิคุ้มกันให้ Medita Zinc เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ